มา ปานนี้ให้เคอรี่มาส่งได้บ่สันซื้อใส่นอ ยี่ห้อเอีย ให้เคอรี่มาส่งได้หรือเปล่า ขอด้วยเอวชาวสิงห์บุรีน่ะล่ะ มา ยังไง ตอนนี้ว่าไงครับปกติก็เป็นคนเงียบเงียบนั่งพับเพียบคือพาพับไปเป็นสาวสไตล์กุลสตรี แต่มือดีอดใจบ่อยู่ได้มาเห็นผู้เบารูปหล่อคือคักไอ้น้องติดต่อให้แน่ กามาเทยิงลูกศรปากลงกลางใจเสียจังได้ ถามไว้กะบ่อยู่ โดนลูกศรแล้วยังไง เป็นตาหักปานนี้ให้เคอรี่มาส่งในบ่จะซื้อใส่นอ ยี่ห้ออีหยัง เป็นตาสังเอาหายผู้สาวหลายหนูกาบอนมาแลกเป็นหลายกา สิป้าทำคะแนน อยากมีแฟนคือแม่ว่าแบบบ่อายคนนี้ลูกมักขอเอิญที่รัก ที่ได้บ่ได้หรือเปล่าเนาะใจมันเต้นบ่เป็นจังหวะย้ำสบตากับไอ้คนรอคนนี้หนู คนนี้หนู มัก ยังไง อยากได้อยากได้ เฮ้ยอ่ะเฮ้ยอ่ะไม่ โยโย่ หลังๆว่าไงครับ เตรียมตัวยิงลูกศร กามาเทยิงลูกศรปากลงกลางใจเสียจังได้ ทำไว้กะบอกอยู่สุดยอด ยังไง เป็นตาหักปานนี่ให้เคอรี่มาส่งได้บ่จะซื้อใส่นอ ยี่ห้ออีหยัง เป็นตาสั่งเอาหายผู้สาวหลายหนูกาบอกมันมาแลกเป็ดหลายกา สิป้าทำกันแน่ อยากมีแฟนคือแม่บอกแบบบ่อายคนนี้ลูกมักบ่เอิญที่รัก ที่ได้บอก ใจมันเต้นบ่เป็นจังหวะย้ำสบตาโอ้โหแม่ยิ้มแบบอึ้งมากเลยอ่ะโอ้ย เฮ้ยอ่ะเฮ้ยอ่ะยังไง เป็นตาฮักอ้าวปานนี่ให้เคอรี่โหเหมือนอารมณ์แม่จ้างเด็กเอ็นมาเลยแม่โอ้โห อ่ะเป็นตาสั่งเอาหายผู้สาวหลายหนูกาบอกมันมาแลกเป็นหลายกา สิป้าทำคะแนนยังไงมา อยากมีแฟนคือแม่บอกแบบบ่ ไอ้คนนี้ลูกมักเขาเอิญที่เราใช้ถ่ายรูปด้วยที่ได้บอก ใจคุ้มมากคุ้มมากวันนี้จ้างมาให้แม่ดูโดยเฉพาะเลยนะ คนนี้หนู มัก ยังไง อยากได้อยากได้ เฮ้ยอ่ะเฮ้ยอ่ะมา อยากได้อยากได้ ให้เคอรี่มาส่งได้หรือเปล่าเนาะ ทดสอบเอวพี่น้องชาวสิงห์บุรีอีกหนึ่งผลงานเพลง งัดทางงัดนะฮะ ยังไง ดวงตะเวนส่องแสงยังตาไอแต่เศร้า ไอรถคืนพอเจ้าสู้เศร้าสู้แล จากบอกเป็นจังใด อยากกินแต่หน่อไม้ เอามาต้มมาหมูมาสุกมาแกงกะอยากสิสวนเจ้าไปลงทุ่งลงทาเดินละไปละนาคำแพง อย่าลืมเดือกาตาเสียมน้อยไปก้นไปแทงบางนอไหนมันอาจจะเกิดอยู่แล้วขอดูเอวมา งัดทางงัดทางงัดทางงัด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 เอางัดทางงัดทางงัดทางงัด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  ประมาณนี้ไหวหรือเปล่าเอว ยังไง ก็ย้อนว่าหากเจ้าแห่งสิให้เสยได้จังได้ที่ไอส่วนไปหาน้องไม่ก็พอได้ไกลได้แย่งหากเจ้าบ่มีไผทอหน้าบ่รอแต่หาไกลกันเจ้าบ่มีทางไปหาน้องไม่น้ำอายแน่ ด้วยคำแพงสามรุ่นหนึ่งเลยล่ะแม่ ยังไง เฮ้ยอะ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 มา ฝั่งนี้มีแข่งฝั่งนี้ไหมฮะ ขอด้วยเอวทุกท่านเลยนะครับวันนี้น่ารักที่สุดเลย อัดเตรียมตัวอีกหนึ่งรอบยังไง อย่าสิสวนเจ้าไปลงทงลงทาตื่นละไปละนะคำแพ้ อย่าลืมเดือกาตาเสียมน้อยไปกดไปแทงบางนอไหนมันอาจจะเกิดอยู่และสามสองมางัดทางงัดทางงัดทางงัดงัดงัดเอ้ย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  งัดทางงัดทางงัดทางงัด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 กะย้อนว่าหากเจ้าแห่งเสียให้แสดงจังได้ที่ไอ้สนไปหาน้องไม่ก็พอได้ไกลได้แย่งหากเจ้าบ่มีภัยทอหน้าบ่รอแต่หากหลายกันเจ้าบ่มีช้างคนนี้เลยคนนี้เลยเนี่ย ด้วยคำเพลงอ่ะสองรุมหนึ่งมา งัดทางงัดทางงัดทางงัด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 ทางงัดทางงัดทางงัดออกงัดทางงัดทางงัดทางงัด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 ออกงัดงัดงัด โอ้โห ขอบคุณครับขอบคุณครับ โอ้โห เดี๋ยวนะ แม่จ๋าระวังเป็นฮีทสโตรกนะ ดมยาดมกันด้วยล่ะ มียาเขียวหรือเปล่าเอามาให้เต๋าภูศิลป์ดมบ้างสิ อะไรนะครับอย่าเครียดเหรอนี่แม่เครียดอะไรอ่ะ น่ารักมากโอเคได้ครับผม ฝั่งนี้มีตัวแทนไหมครับฝั่งนี้ ไม่โอ้โหไม่มีตอบแทนเขาเลยนะแม่โอ้ นะพี่น้องชาวสิงห์บุรีนะครับพี่น้องชาวบางระจันน่ารักที่สุดเลยนะครับขออนุญาตให้สองหนุ่มแดนเซอร์นะครับไปพักผ่อนดื่มน้ำเปลี่ยนเสื้อผ้ากันหน่อยหรือจะตามเขาไปเปลี่ยนไหมฮะ โอ้โห อะไรนะครับโอเคน่ารักมากนะครับแม่ๆนะฮะขออนุญาตฝากเพลงช้าๆนะครับสักสองผลเพลงจากเต๋าภูศิลป์กันละกันเมื่อสักครู่นี้ใครอยากถ่ายรูป